ภายในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะลองเอาสูตรที่ผมลง raid หนึ่งเนี่ยไปลงใน raid ใหม่ดูนะครับมาดูกันว่าสูตรนี้เนี่ยจะใช้ได้กับ raid สองหรือเปล่านะครับไปดูกันเลยดีกว่าโอเคนะครับทุกคนครับตัวที่ผมจะเซตไปก็จะมีประมาณนี้นะครับมีนัตสึนะครับเป็นตัว damage หลักของเรานะครับผมบอกเลยว่านัตสึตัวเนี้ยแนะนำให้เป็น อี โว นะครับทุกคนครับแล้วก็หา stack ดีๆนะแล้วก็ passive ก็คือผมแนะนำให้เป็น damage ละกันนะครับจะ damage สามก็ได้หรือว่าดีๆหน่อยเลยนะอันนี้คือชัวร์ๆเลยก็คือ Almighty นะฮะทุกคนครับไม่ก็แบบผมก็ได้นะครับ ศูนย์จุดสอง นะประมาณนี้นะครับโอเคครับพอเรามาถึงแล้วนะอย่างเหมือนเดิม step นะผมดูมุมก่อนเอ้มุมนี้ดีมุมนี้เดี๋ยวเล่นหลังๆดีกว่านะครับโอเคตรงนี้ดีกว่านะฮะ โอเค กว่ามอนจะเดินมาถึงก็ใช้เวลานานอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเรา step เดิมนะฮะ ฟาร์มเงินก่อนนะครับวางให้ได้เยอะที่สุดอัพเงินให้ได้เยอะที่สุดนะครับโอเค Rockstar ผมจะวางไว้ช่วงตรงนี้ละกันเดี๋ยวนะอืมมุมนี้ดีไหม มุมนี้เหรอปึ๊บถ้าผมวางไว้มุมนี้ ผมวางนัตสึตรงนี้ เอ่อตรงนี้ดีไหม ตรงนี้ดีกว่าโอเค อ่ะอัพตังไปก่อนนะครับ นัตสึค่อยว่ากัน นะ เดี๋ยวเข้ามาประมาณตรงนี้ผมค่อยวางนัตสึแล้วกันนะฮะ น่าจะได้อยู่นะเอาเงินให้มันได้เยอะที่สุดอะผมไม่รู้ว่า พวกมอนมันจะดันโหดหรือเปล่านะครับ โอเค โอเคผมว่า wave ต่อไปผมน่าจะต้อง วางแล้วไหม นะฮะ เริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะ เพราะผมต้องวางแล้วแหละ น่าจะต้องวางนัตสึแล้ว นะครับ นัตสึน่าจะวางไว้ตรงนี้เลย นะครับ โอเคอ่ะวางไปเลยหนึ่งตัว ปึ๊บโอเคต้องวางสองตัวฮะ สามตัวสี่ตัวไปเลยแล้วกันวางให้มันจบๆ อ่ะโอเค หลังจากนั้นก็เดี๋ยวอัพเงินเพิ่มเติมนะครับ อัพเงินไปเลย ผมว่าน่าจะไหวอยู่นะครับรับมือช่วงต้นเกมได้อยู่นะ อันนี้ สองพันห้าร้อย อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหม ปึ๊บ ปึ๊บโอเคอันนี้เดี๋ยวอัพอันนี้ต่ออย่าลืมเปิด auto นะตรงนี้นะทุกคนครับมันจะได้ buff ให้เราเรื่อยๆนะชิวอยู่ชิวอยู่รับมือได้อยู่เลือด สองพัน สองพันหกร้อย สามพันสี่ร้อย เอ้ยได้โอเคเราน่าจะอัพได้ ผมน่าจะอัพได้เต็มเลย สามพัน สามพัน โอเคอันนี้ขาดอีก สามพัน ใช่ไหม เลือดหมื่นอุ้ย หมื่นห้าพัน ได้อยู่มั้ง เดี๋ยวอัพบูมาเต็มผมน่าจะต้องอัพนัตสึเป็นเลเวลสองทั้งหมดก่อน นะอ่ะอัพเลย อัพนัตสึ อัพนัตสึไปนะครับ อ่ะเห็นไหมทุกคนครับดู step ผมนะ อ่ะแล้วก็อัพกีตาร์นะครับเงินสำคัญนะฮะตอนนี้แต่ก็อย่าลืมนะ <laughs> เดี๋ยวมอนหลุดอย่าลืมโฟกัสโฟกัสมอนด้วยนะครับอย่ามัวแต่อัพ โอเคเลือดห้าหมื่นนะครับโอเคอัพนัตสึเลย น่าจะเริ่มตีไม่ค่อยเข้าละ อ่ะอัพไปหนึ่งนะครับอัพไปหนึ่งตัวแล้วนัตสึ ปึ๊บปึ๊บ นัตสึอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวแล้วก็เดี๋ยวดูก่อนไหวไหม น่าจะไหวอยู่ อ่ะผมกัดฟันอัพอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน แล้วก็นัตสึเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งโอเค เลเวลสี่ อืมมา ดูไหวไหวหรือเปล่าอ๋อนี่ไงมีตัวแอร์ด้วยนะครับ ต้องบอกว่านัตสึมันตีแอร์ได้แล้วนะฮะทุกคนครับไม่ต้องกังวลนะว่าแบบเฮ้ยพี่นัตสึมันตีไม่ได้มันตีได้ นะฮะ อ่ะอัพไปอีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมอัพอีกเรื่อยๆเออมา อัพต่อ อัพต่อดูก่อนว่าไหวไหม ไหวไหม ไหวอยู่อัพเงินไปอีกนะฮะโอเค กัดฟันก่อนกัดฟันก่อน คือถ้ามันใช้ได้คือมันเล่นได้ยาวๆนะฮะทุกคนครับ อ่ะ เกาะแตกเกาะแตก อือหืออือหืออือหือมาดิ นี่ เลือดหนึ่งหมื่นสอง หมื่นห้าสามหมื่นสี่หมื่นโอเคไหวอยู่นะฮะ อ่ะอัพไปต่อฮะอัพไปจบเลยโอเคทีนี้เราจะโฟกัสอัพแค่นัตสึอย่างเดียวเลยนะฮะมา ตอนนี้เงินผมตันหมดละไหวฮะทุกคนผมว่าไหวแน่นอนนะถ้าเราไม่เจอพวก บอสเลือดเวอร์นะฮะ raid นี้ก็น่าจะชิวๆนะครับ easy easy เลย นะนัตสึหาง่ายๆทุกคน ผมแนะนำนะฮะทุกคนครับให้อัพนัตสึไปพร้อมๆกันก่อนนะครับช่วงต้นเกมเนาะ เออเพราะว่าหนึ่งเลยเขาจะแบบทำการกระจาย damage ได้ดีกว่าอัพตัวเดียวนะครับ มา โหตัวนี้เลือด สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นแปดพัน เราเริ่มอ่ะ ชุดนี้นะครับน่าจะเริ่มโหดละนะครับ มา เงินรีบมาสิ <laughs> โอเค อัพ อัพ อัพโอเคอัพต่ออัพไปอีก อัพอีกอ่ะโอเค ได้ไหม รับมือได้ไหม อัพอีก อัพอีกอ่ะอัพอีกวนไปอีกนี่ อ่ะเริ่มเป็นตีแบบวงใหญ่กว่าเดิมแล้วนะ โอเคอัพ รอฮะ เออสวยงาม ใช้ได้อัพต่อฮะแล้วก็วนอัพอีกรอบนึงนะครับ โอเค โอ้สบาย อ่ะแล้วก็อัพวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะ อัพวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะ อ่าเห็นไหมเราเริ่มรับมือได้แล้วนะครับ พวกมอนนี่แบบว่าเริ่มที่จะแบบทิ้งระยะห่างเราละนะครับ โอเค นี่ดูโอ้โห จะไหวไหมเนี่ยเฮ้ยมันเสกด้วยฮะทุกคนครับมันเสกแบบลูกกระจอกออกมา มันเสกลูกกระจอกออกมาด้วยนะ โอ้โห เฮ้ยไหวไหวไหวเกาะมันแตกแล้ว เรียบร้อย เกาะแตก เอื้อนี่ไงมันเสกออกมาละ นี่เรียบร้อยฮะ บอกเลยว่านัตสึผมนี่ตีโคตรแรงนะทุกคนครับ อือหื เผาเผา มาดิ โหทุกคนครับจะตายแล้วฮะ โอ้ยชิวอย่างนี้ชิว อย่างนี้ชิว ชิวอย่างนี้ชิว โอเคครับทุกคนครับเราก็สามารถ ฮะเดี๋ยวก่อน คือ คือไม่จบแค่นี้ใช่ไหม ไอเราก็กำลังจะปิดคลิปแล้วเมื่อกี้โอ้ โอเค โอเค นายแบบยื้อมาก มาแต่ก็น่าจะเอาชนะได้นะฮะ บึ้มมา โอ้โหอย่างแรงระเบิดทีแบบคอมผมแทบระเบิด หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นไม่ขนาดนั้นหรอก เก้าพัน โอ้โห เฮ้ย ฮะ เรียบร้อยโอเคโอเคทุกคนครับสูตร raid แรกนะครับก็สามารถใช้ได้กับ raid สองนะครับเพียงแค่คุณเนี่ยทำตามที่ผมบอกเลยนะตัวละครแค่นี้แหละนะโอเคเดี๋ยวน้องๆก็ลองไปเล่นกันดูนะครับว่าชนะหรือเปล่านะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะโอเคเจอกันคลิปหน้าฮะ